อะไร เกมช่างมันฮะเงินก็หายใหม่ได้เหมือนเดิม ไอ้เหี้ยตำรวจสี อ่ะนะครับน่าจะเป็นสามไม้เนาะสามไม้แล้วก็น่าจะตุย ไม่ใช่น่าจะเกม นะครับ อ่าโดนแบนไปสามร้อยนาที แล้วสามร้อยวิ มันรีบจังวะรถคันนี้ โอ้สองไม้ฮะ ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยไหลชิบหายไหลชิบหายไหลชิบหายไอ้เวนโอ้โห โอ้โหสองล้อเลยเหรอเฮ้ยถามจริงโอ้สามล้อแล้ว เฮ้ยสามล้อไปยังวะเฮ้ย โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ได้เปล่า
เล่นยังไงล่ะหมดแล้วจะเล่นอะไรได้อะ
ขอทำทำตรงนี้ได้เปล่าทำตรงนี้ได้เปล่า
ได้
ทำตัว
ลดให้ด้วยนะถ้าทำตรงนี้ ไวเกินไม่ถึงสี่วิเลยซ้ำสี่ร้อยสามร้อย
สิบห้าทีสี่ร้อยบาทห้าสิบ
ฮะ
ห้าทีสี่ร้อยบาทครับ
ครับ ใส่เข้าเต็มเลย
งานบัตร
เฮีย ถามจริง กูถามจริง ถามจริง ไอ้วีน ทุกคนเห็นอะไรไหมฮะ ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรไหม
เกี่ยวครับ
ครับ ทุกคนนับถึง ห้าวิไหมจังหวะเสียหลัก จังหวะเสียหลักผมได้เล่นไหมทุกคน ขอบคุณครับภายในห้าวิครับขอบคุณครับ